สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นนี่ก่อนหน้านี้ผมก็มัวแต่เทเสาอยู่บ้านครับทำ เสา คอนกรีตเนาะเสาสำหรับสร้างบ้านเป็นเสาสิทธิบัตรด้วยแล้วก็เสาตีนช้างแบบทั่วไปที่ใช้ปลูกบ้านกันทั่วไปวันนี้ก็เลยว่างครับกลางคืนก็เลยว่างเลยออกมาหาปลาสักหน่อยไม่ได้ ลงคลิปหาปลาไม่ได้หาปลาให้ท่านผู้ชมได้ดูมานานแล้วก็เลยอ่ะ เดี๋ยวมาหาปลากับฉมวกคู่ใจของอุ๊ชิตับเนาะพี่น้อง เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตก ก็น้ำก็ท่วมทุ่งท่วมนาตอนนี้ ฝนมันทิ้งช่วงประมาณอาทิตย์หนึ่งน้ำมันก็ลดเผื่อว่าน้ำจะใสจะเห็นตัวปลาเนาะก็เลยจะมาแทงปลาเอาฉมวกมาแทงปลาตามทุ่งไร่ทุ่งนามาชมกันพี่น้องว่าวันนี้อุ๊ชิตับจะหมานไหม นี่ครับพี่น้องฉมวกคู่ใจผมครับอันนี้ก็ผมก็ ทำขายเหมือนกันครับเป็นฉมวก safety ครับสามารถถอดได้นะครับตัวนี้สามารถถอดได้เวลาเราขับมอเตอร์ไซค์ก็ถอด พอไปถึงหน้างานเราก็ค่อยใส่ อันนี้เป็นเหล็ก PCY ขนาด7มิลครับคมกริบแข็งนี่ครับ นี่ครับผมใช้ตัวนี้เลยครับ แทงปลา <laughs> นี่ครับ หมานมากครับอ่ะมาดูวันนี้พี่น้อง เดินเซครับเดี๋ยวขออนุญาต เลาะดูครับขอบ สิมีบ่ปลา ลมก็แรงพี่น้องเอ้ย ลมก็แรงฟ้าก็ร้อง สิมีบ่ปลา นี่นะครับหาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆพี่น้อง เผื่อมีตัว ไม่รู้ว่าปลามันอยู่กลางหรือเปล่าครับ แต่ทางนู้นก็มีไฟครับมีไฟ คนเขาเดินก่อนนะบ่ มีบ่ปลา โอ้ยลมแรงมากครับท่านผู้ชม วันนี้สิหากินหมานบ่นอ เดี๋ยว ขอเลาะไปเรื่อยครับ อะไรตาแดงๆปลาดุกบ่ แป๊บหนึ่ง เห็นแต่ปลาซิว ปลาช่อนปลาคอใหญ่ ดูก็เจอ พี่น้อง ดูไปเรื่อยๆครับ อยู่ไสเบิดเนาะปลา มีแต่ปูนาครับ ปูนา ปลาคอใหญ่อยู่ไสเนาะปลาคอใหญ่ ใช่อยู่บ่ เหมือนปลา แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาหรือเปล่า เหมือนมาก ยะมีไซหมด เลาะหาดูไปเรื่อยพี่น้อง เจอสักตัวบ่ปลา เห็นแต่ลูกโคกครับนี่ ลูกโคกเยอะ ใช่เขาเอาไปกินแล้วบ่พี่น้อง ตัวแม่มันอยู่ไสล่ะ แต่ลูกคอกเยอะเลย แล้วตัวแม่มันล่ะ สงสัยเขาเดินไปแล้วครับนี่มีไฟอยู่ข้างหน้านะ 2-3 ดวง โอ้ยสิได้ท่านผู้ชมเห็น จักโตบ่นอนี่ ใส่เขาลอยไปหมดแล้วครับ ไม่เจอตัวปลาเลย ทางนี้ก็เงียบ เลาะไป ไซโลไปอยู่ไหนหมดไซโล ยินแต่เสียง ปูนี่ก็หลาย เราไม่เจอปลาสักตัวนะครับ เขา ไถนาแล้วน้ำมันขุ่นหมด ลองเดินเลาะๆแถวนี้ดูดิ เผื่อมีปลา มีแต่รอยเท้าคน นั่น มอไซค์ เต็มเต็ม ท่านผู้ชมมาลุ้นกันครับ ว่าวันนี้จะได้ปลากันไหมกับฉมวกคู่ใจอุ๊ชิตับ เอ้ย ไม่ทันพี่น้อง ใส่เบลเลอร์เลย เกือบโลปลาตัวนี้ มือกล้องเห็นทันหรือเปล่า เข้าท่อไปแล้วครับ แห้วเลยพี่น้อง เป็นท่อระบายน้ำครับ ได้ครับเบลอเลย เกือบโลครับปลาตัวนี้ โอ้ วิ่งมา จากนู่นครับ แล่นแล่นแล่นมาแล้วก็เข้านี่เลย เป็นท่อ เฮ้ยน้อง พลาดครับเสียดายมากเลยครับ โอเคครับผม ไม่ได้ปลาเลย วันนี้ แห้วครับผม